สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานให้ประสบความสำเร็จ เรียกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับ ในฐานะที่ตอนนี้เกษียณแล้วนะครับ ก็ทำงานมา 30 กว่าปีนะครับทำงานบริษัท เติบโตตั้งแต่พนักงานธรรมดาไปจนถึงระดับผู้จัดการโรงงานนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ก็อยากจะแชร์ข้อมูลไว้สำหรับผู้ที่ กำลังทำงานแล้วยังจับจุดไม่ได้ว่าจะทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ในลักษณะของการทำงานของแต่ละคนนั้นมีวิธีการที่แตกต่างกันไป ผมไปบรรยาย ตามบริษัทก็ประมาณนี้คือทุกคนยังไม่เข้าใจว่า จะทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับ ข้อแรกเลยผมแนะนำว่าเราต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับ เป้าหมาย เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีเป้าหมายเป็นแรงจูงใจก่อน ยกตัวอย่างเช่น เราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะทำงานเพื่อสำเร็จไปเป็นอะไรนะครับ เราจะทำงานให้สำเร็จไปเป็นอะไร เพื่ออะไร นะครับ เช่นเราจะทำงานให้สำเร็จไปเป็นระดับผู้บริหาร เราจะทำงานสำเร็จให้มีตำแหน่งที่สูงขึ้น เราจะทำงานสำเร็จเพื่อที่จะได้มีเงินเยอะๆ เพื่อจะได้มีปัจจัย4ที่มีคุณภาพสมบูรณ์ มาก ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราต้องคิดอยู่เสมอว่าเราจะทำอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้เดินไปถึงจุดหมายของเรา นะครับ เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากเป็นอะไรในอนาคตนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะครับ เขาจะสอนลูกสอนหลานถามลูกถามหลานว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นอยากเป็นอะไร เพื่ออะไร เพื่อจะได้ให้เด็กมีเป้าหมายว่าโตขึ้นจะเป็นอะไร แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นอย่างนั้น เป็นวิธีการอย่างหนึ่งของผู้ใหญ่นะครับ ที่เขาจะสอนเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกัน ถ้าเราทำงานแล้วเราตั้งเป้าหมายว่า เราจะทำงานเพื่ออะไร ความสำเร็จสูงสุดที่เราจะเดินไปนั้นมันคืออะไร อยากเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากมีอะไร นั่นคือเป้าหมาย พอเรามีเป้าหมายเราก็จะมีความพยายามที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรเลย วันๆหนึ่งเราเดินไปทำงาน เช้าไปเย็นก็เดินกลับ กลับมาก็เที่ยวเตะตั้งวงกินเหล้าแล้วแต่นะแล้วแต่กิจกรรมของแต่ละคน เราไม่ได้คิดถึงเป้าหมาย ไม่ได้คิดเลยว่าข้างหน้ามีอะไรยังไงต้องทำอะไร ต้องมีอะไร ต้องเดินไปถึงตรงไหน ต้องทำอย่างไร มันก็จะไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราคิดถึงเป้าหมายตลอดเวลา ความสำเร็จมันก็จะเกิดนะครับ ข้อต่อไปวิธีการ เราต้องมีวิธีการนะครับเราต้องมีวิธีการของเรานั้นจะทำอย่างไรที่จะ ให้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับทุกคนทำอะไรก็แล้วแต่มีวิธีการตั้งแต่เกิดมาเลย พอเกิดมาเนี่ยก็ต้องมีวิธีการและจะกินข้าวอย่างไร นะครับก็จะเริ่มมีการสอนกันจากพ่อแม่นะครับจะยืนอย่างไรจะตั้งไข่อย่างไรจะยืนก็ต้องพ่อแม่ก็ต้องทำที่เกาะที่ยืนให้จะกินข้าวก็ต้องยอมเลอะก่อนต้องสอนให้จับช้อนมือขวามือซ้ายแล้วแต่นะครับมีวิธีการตลอดเติบโตขึ้นมาจะมีวิธีการอย่างไรที่จะ ซักเสื้อผ้าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะ ทำนู่นทำนี่เป็นกิจกรรมของครอบครัวจนไปถึงการทำงานก็จะมีวิธีการอย่างไรล่ะที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับในเนื้องานของจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการหลายวิธีการซึ่งก็แล้วแต่งานอะไรนะครับก็แล้วแต่งานอะไรงานของช่างก็เป็นวิธีการของช่างงานของบัญชีก็เป็นวิธีการของบัญชีนะครับงานของผู้บริหารก็เป็นวิธีการของผู้บริหารแล้วแต่ว่า ข่ายของงานนั้นคืออะไรมันก็จะมีวิธีการของมันยกตัวอย่างเช่นผมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการผลิต ดูแลการผลิตอยู่กับญี่ปุ่นนะครับวิธีการทำงานของเราก็คือเราจะใช้วิธีการทำงานที่เรียกว่ามีการวางแผนนะครับมีการวางแผนคือ PDCA นะครับถ้าใครทำงาน กับบริษัทญี่ปุ่นอาจจะเคยได้ยินนะครับ PDCA Plan Do Check Action นะครับ Plan Do Check Action มีการวางแผน มีการลงมือทำมีการตรวจเช็คมีการประเมินผลมีการวิเคราะห์มีการปรับปรุงนะครับนั่นคือวิธีการหรืออาจจะใช้วิธีการในการที่จะแก้ปัญหาด้วย CM นะครับ การที่จะแก้ปัญหาด้วย CM นั้นเวลาปัญหาเกิดขึ้นเราจะทำยังไงให้ปัญหาสำเร็จหรือแก้ไขได้ก็ต้องมีวิธีการนะครับ ข้อต่อไป มีสติ สำคัญเลย ถ้าเราไม่มีสติไม่ว่าเราตั้งเป้าหมายไปแล้วเรามีวิธีการแล้วแต่ถ้าเราไม่มีสติ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกดึงมาไว้ในหัวสมองตลอดเวลามันก็จะถูกปล่อยปละละเลยไปเราก็ต้องมีสติ นะครับการมีสตินั้นจะทำให้เราระลึกหรือคิดหรือคำนึงถึงอยู่เสมอว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายนะเฮ้ยเรามีวิธีการนะ เราต้องมีสติมีสติที่จะทำงานมีสติที่จะเดินไปหาเป้าหมายมีสติที่จะทำงานตามกระบวนการตามวิธีที่ถูกวางไว้ถูกกำหนดไว้ถูกคิดไว้ ที่เรามีอยู่ที่เราศึกษามาที่เราเรียนรู้มาที่มีคนสอนเรามา ถ้าเรามีสติเนี่ยเราก็จะดำเนินการตามนั้นเป็น step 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 ไปแต่ถ้าเราไม่มีสติ นะครับเช้าขึ้นมาไปทำงานไม่ได้คิดอะไรเลยไม่มีสติเลยไปถึงก็จับงานจับงานเสร็จโอ้ทำไม่ได้เซ็งเบื่อเลิกไม่ทำ มันก็ไม่เจริญก้าวหน้านะครับแต่ถ้าเรามีสติ เกิดปัญหาวิธีการต้องทำยังไง ทำให้สำเร็จไม่สำเร็จเบื่อเลิกไม่มีสติละสติขาดก็ไปถึงเป้าหมายไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติ มีสติที่จะมีวิธีการทำงานที่ถูกต้องมีสติที่จะคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องเดินไปถึงเป้าหมายอย่าให้อารมณ์อย่าให้ความรู้สึกที่มันอยากทั้งหลายเข้ามาแทนที่สติ เมื่อนั้น จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จสติจะทำให้เรามีวิธีการทำงานที่ถูกต้องมีวิธีการทำงานที่ดีแล้วมีวิธีการทำงานที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนางานได้นะครับเขาถึงบอกว่าสติมาปัญญาเกิด นะครับสติมาปัญญาเกิดเพราะฉะนั้นต้องมีสตินะครับข้อต่อไป มุ่งมั่น นะครับต้องมีความมุ่งมั่นมานะอดทน นะครับทำไมถึงต้องมีความมุ่งมั่นเพราะ การทำงานมันไม่ได้หมายความว่าทำแล้วประสบความสำเร็จในครั้งเดียวเสมอไป ต่อให้เรามีวิธีการที่ถูกต้องเรามีวิธีการที่ดี แต่งานแต่ละงานมันก็พลิกแพลงไป ตามลักษณะของงานเพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดปัญหา มันอาจจะเกิดปัญหาด้วยคนมันอาจจะเกิดปัญหาด้วยเครื่องจักรมันอาจจะเกิดปัญหาด้วยวิธีการ เราก็จะท้อแท้ถ้าเราไม่มีสติที่จะมุ่งมั่นนะครับเราก็จะท้อแท้แล้วเราไม่มุ่งมั่นปุ๊บเราก็จะล้มเลิกนะครับ การล้มเลิกมันแปลว่าอะไรถ้าล้มเลิกแล้วหลับลุกขึ้นมามันก็เสียเวลาถ้าล้มเลิกไปเลยนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความมุ่งมั่นแม้มันจะดีแล้วเราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแม้ว่ามันไม่ดี เราก็ต้องมุ่งมั่นที่จะแก้ไขมันให้มันดีนะครับงานทุกงานผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะมีปัญหาต่อให้มีวิธีการที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้สำเร็จความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ปัญหาเป็นสิ่งสำคัญนะครับอย่าลืมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสมีปัญหาถ้าเราท้อแท้ เราไม่มุ่งมั่นเราท้อแท้มันล้มไปเราก็เสียเวลา ที่จะไปตั้งต้นลุกขึ้นมาใหม่หรือถ้าล้มไปเลยปุ๊บยิ่งไปกันใหญ่เลยเสียเวลาไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญเราจะมุ่งมั่นได้นั้นเราต้องมีอะไรมีสติมีสติปุ๊บเราก็จะมุ่งมั่นที่จะทำอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าสติมาปัญญาเกิดนะครับเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นก็เป็นสิ่งสำคัญล้มเลิกไม่ได้ต้องอดทนอดกั้นที่จะต่อสู้กับสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาของงานงานจึงจะสำเร็จงานจึงจะสำเร็จนะครับ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญ ให้รางวัลตัวเองนะครับให้รางวัลตนเอง การให้รางวัลตนเองฟังดูเหมือน มันก็ตนเองอะเนาะมันไม่จำเป็นอะเพราะเราทำของเราเองแต่เราต้องคิดอยู่เสมอนะครับคนเราเนี่ยมันมีเหนื่อยมีท้อมีง่วงเหงาเหานอนมีหมดกำลังมีหมดพลังโดยเฉพาะถ้าใครไม่มีสติโดนผลกระทบจากรอบข้างแล้วยิ่งทำให้ตัวเอง ท้อแท้ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นเดินไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาไม่สามารถที่จะพัฒนาอะไรต่อได้ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันท้อแท้ แต่การที่เราให้รางวัลตัวเองแม้จะน้อยนิดแม้จะเป็นเรื่องผิดพลาด การผิดพลาดก็ให้รางวัลตัวเองได้ทำไมถึงบอกว่าแม้การผิดพลาดก็ให้รางวัลตัวเองได้การผิดพลาดให้รางวัลตัวเองเพื่อเป็นการปลอบใจหรือบอกว่าไม่มันไม่ได้ผิดพลาด 100% เสมอไปมันจะต้องมีวิธีในการที่จะแก้ไขมันต้องมีวิธีการที่จะทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นหยุดคิดแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขสักระยะหนึ่งแล้วก็สู้กับมันใหม่นี่ก็เป็นการให้รางวัลตัวเองหรือถ้าอะไรทำอะไรแล้วสำเร็จทำอะไรแล้วสำเร็จเราก็ให้รางวัลตัวเองจะพักผ่อนจะกินอาหารจะไปเที่ยว หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขซื้อของดีๆใช้สักอย่างนึงทำให้รู้สึกภูมิใจว่าถ้าเราทำดีๆแล้วชีวิตมันก็เป็นสุข มันเป็นการให้รางวัลตัวเองการให้รางวัลตัวเองไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อของให้ตัวเองเสมอไป อาจจะไปเที่ยวอาจจะไป ทานอาหารกับญาติอาจจะไป พบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงกินเหล้าเมายาบ้างในบางโอกาสเพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจเป็นการให้รางวัลตัวเองทำให้ตัวเองไม่เครียดหรือถ้าเครียดแล้วไประบายออกบ้างมันก็เป็นการให้รางวัลตัวเองทำให้เราสามารถที่จะคงอยู่และเดินหน้าต่อไปได้ไม่ใช่พอเครียดแล้วก็ล้มตึงตายเลยไม่อย่างนี้มันก็ เสร็จเลย ไม่ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรกันแล้วเพราะฉะนั้นแม้จะล้มแม้จะผิดพลาดก็สามารถให้รางวัลตัวเองได้ยิ่งสำเร็จยิ่งควรต้องให้รางวัลนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังทำงานอยู่นะครับหลายๆเรื่องนะครับเราไม่ได้หมายความว่าเราสำเร็จแล้ว คนอื่นต้องสำเร็จด้วยมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเอาไว้พัฒนาใช้ได้ผมหวังว่า วิธีการเหล่านี้จะเกิดประโยชน์กับท่านที่นำไปใช้นะครับการที่จะทำให้งานสำเร็จได้เราต้องมีสติอันนี้ผมย้ำเป็นสิ่งสำคัญเลยว่าการมีสติจะดึงทุกสิ่งทุกอย่างมาทำให้สำเร็จขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับบุญรักษาภาคคุ้มครองสวัสดีครับ